โฟม ทิศศึกใหม่ ทิศศึกใหม่
เจอไหมเนี่ย เช็ดแม่ เฮ้ยน้ำลายไหลย้อย น้ำลาย
น้องโฟม
โอ้โหแข็งแล้วนะ แข็ง สีแม่งน่าโคตรแข็ง ไปไหนกันหมดแล้วอ่ะ เล่ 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 กลับบ้านกันแล้วลูก ไปนอนบนรถมา
ฟ้า ทับหัวน้อง น้องตลกปะน้องโกนผมอะ ฮะ
มีหนังใหม่มาอีกแล้ว
ตลกปะ น้องโฟมโกนผม
วันพุธสอนราม
ตลกปะจ๊ะ ลองออกปะ